ลองจินตนาการถึงโลกที่เราแค่เอนตัวลงนอน แล้วก็ปล่อยให้เทคโนโลยีเนี่ยจัดการทำความสะอาดร่างกายให้เราทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วนะ กับนวัตกรรมที่เขาเรียกกันว่า เครื่องซักมนุษย์มิไลนิงเงนเซนทกิ หรือชื่อภาษาอังกฤษทางการของเขาก็คือ Human Washer in the Future ครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ผลงานของใครที่ไหน แต่เป็นของบริษัท Science จากโอซาก้าเลย เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์ในห้องน้ำที่ต้องการจะปฏิวัติการอาบน้ำของเราไปเลยแหละครับ เรามาดูเบื้องหลังการทำงานของ pod อาบน้ำแห่งอนาคตนี้กันดีกว่าครับ ทุกอย่างเริ่มต้นง่ายมากครับ แค่ก้าวเข้าไปแล้วเอนตัวลงนอน จากนั้นฝาครอบก็จะปิดลงมาปุ๊บ เปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นให้กลายเป็นโลกส่วนตัวเลยทีนี้ พร้อมกับที่ระบบจะค่อยๆ เติมน้ำอุ่นผสมสบู่เข้ามา ควบคู่ไปกับการฉายภาพและเสียงที่ช่วยให้ผ่อนคลายสุดๆ และพอแช่ตัวจนพอใจแล้ว ระบบก็จะระบายน้ำออก แล้วก็ล้างตัวให้เราด้วยน้ำสะอาดแบบอัตโนมัติเลยครับ คือเพื่อให้ประสบการณ์นี้มันพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ย วิดีโอที่ฉายข้างในจะเริ่มต้นด้วยข้อความว่า ฉันคือนางเงือกครับ เป็นอะไรที่แสดงให้เห็นเลยนะว่าผู้สร้างเขาใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆเพื่อให้การอาบน้ำมันไม่ใช่แค่การทำความสะอาด แต่คือการพักผ่อนอย่างแท้จริงเลย คือตอนแรกเลยเนี่ย เจ้าเครื่องนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อขายนะครับ แต่เป็นแค่โปรเจกต์ต้นแบบที่สร้างขึ้นมาเครื่องเดียว เพื่อเอาไปโชว์วิสัยทัศน์ในงานใหญ่อย่าง World Expo สองพันยี่สิบห้า ที่โอซาก้าเท่านั้นเอง เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้งานบอกว่าพอใจกับประสบการณ์นี้มาก
กลายเป็นว่ามีโรงแรมแล้วก็สปาติดต่อเข้ามาสั่งซื้อทันทีเลยครับ หก เครื่อง พลิกจากของโชว์กลายเป็นสินค้าเชิงพาณิชย์ไปในพริบตาเลยครับ
เพราะโลกเทคโนโลยีไม่เคยหยุดเดิน และคุณจะไม่พลาดทุกเทรนด์กับ Talk ยี่สิบสี่